น้ำตาก็ยังรักไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสัว ไอ้เคยเป็นผัวที่บอก เจ้าเป็นลูกบอกว่าสองคนเรา ก็รอดมาได้ ไอ้หาหัวใจเจ้า แห่งนาน ไอ้หาหัวใจเจ้า
พิเศษให้ผู้สาวสักหน่อยผู้สาวสักไงเบิร์ดสมุทรสุคนค่ะ อยู่ข้างท้องของแอ พี่ อยู่มาหลายปี บ่มีผู้ชายหลายบอกบ่ฮู้เป็นหยัง รุ่นตา พ่อบ่พร่ำรุ่นลารุ่นตา บ่มีผู้บอกเคียงใจ ทั้งที่เปิดใจเอาไว้ทุกห้อง รอชายมาก่อนเมียมองแล้วก็เดินกา หรือว่าน้อง เป็นคนเรียนน้อยเกินไป ใช่ใช่มาสมัยทำให้ไอ้สิ้นสี บ่มีแฟน หัวใจแอบความเศร้า นั่งคอยผู้บ่าวอยู่ข้างท้องเช้าแล ยังมีอยู่ดีถ้ามีคนแต่งอย่างนี้นะอย่าแพ้ แค่ใจ มาอยู่ข้างท้องกับน้องไม่ดี ตัวน้องก็ดี จะมีทรัพย์สินเงินตรา ขอเพียงอย่าเป็น พ่อไม้เคียงเธอแต่ว่าจริงใจเธอ ที่มา อำลา มาอยู่ข้างท้องกับน้องไหมพี่ มาอยู่ข้างท้องกับใหญ่มาน้องกับ พิเศษในสาวๆในรอบนี้ค่ะ ยังมีลูกยังเอง ชี้แจงทางแม่จงมา อยู่ทางท้องกับน้องไหมพี่ ตัวน้องก็คือจะมีทรัพย์สินเงินตรา ขอเพียงอย่าเป็นข้อไม้เยียมยาแต่ว่าจริงใจเท่านั้นฉัน จะเป็นผู้บา ลา
พิเศษที่น่าจะ บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้ คอยดูแลเรา แต่งงานแล้ว อยู่ห่างไกลกัน มันพอปากคนตาบอด คือคอตลอดตอนเคยร่วมทางสองเฮา คันเป็นเขาแต่งงานป่านนี้สิพานทองไง ฝากเด้อฝากให้ใส่ซื้อว่าบางสับเบา อย่าให้ผัวเจ้าหูในนามของผู้เบาเอา ท่านเป็นคือจังเบา อายนี่ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่า คนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้าบักคำคำลำ เฮ็ดหยังอยู่น้อ เมื่ออายรอก่อนคำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้า ได้บ่ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณครับ เอาข้าวสาวคอครับในผลงานเพลง พิเศษทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเราในวันนี้ครับ มันเจ้าแต่งงานป่านนี้สิพาทองใหญ่ากเด้อฝากให้ใส่ซื้อลูกว่าบักสักเมา อย่าให้ผัวโจ ในนามของเบาเก่า มันเป็นคือจังเบา อายดีก็ดีใจนะ สาวเก่า คือคนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงหา น้ำเจ้า ลำลำ เฮ็ดหยังอยู่ ลืมอายแล้วบ่ก่อนคำ ยังสิบ่จำแฟนเก่าของเจ้า ได้บ่ ได้บ่น้อผู้เบาเก่าคนที่อ้ายให้ไป ผู้ให้หน้าสาโทบ่มีจำได้บ่น้อ
พบกันพรุ่งนี้นะคะ ที่กูกาสิงห์ค่ะกำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ พอดีเมื่อกี้สักครู่มีฝนมา ก็เลยเพิ่งได้ลองเสียง ออน48นะคะ วางระบบคาริออยค่ะ คุณก็ว่าเหมือนแบบอินเดีย เราเริ่มโกอินเตอร์แล้ว จะเตรียมคุมผ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวออกเดินทาง สักครู่เจอกันนะคะน้องดอม เดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่กูกาสิงห์ ใครว่างก็เรียนเชิญนะคะพรุ่งนี้มหกรรมรถแห่เลยแหละ บ้านนี้ทำบุญสุดยอดค่ะ เขาสุดยอดทุกปีเอง พรุ่งนี้ก็หวังว่าฝนคงไม่ตกแต่ให้ฟ้าครึ้มๆเนาะจะได้เต้นกันอย่างสนุกสนานนะคะ ยังไงก็ฝากทีมงาน LT ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรติได้เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ